คือเท่าไหร่นะลุง
เกือบ 5,000 ตัวแล้วครับผม
อีกที
เกือบ 5,000 ตัวแล้วครับ
เกือบ 5,000 ตัวแล้วครับ
เหลืองทองเลย
สุกแล้ว
โอ้โหเหลืองทอง
นะ
ทองเหลืองอลามโอ้ยน่าทานเลยนะครับ
ต้องรอพักหนึ่งแบบกรอบเลยครับ
กรอบเลยนะครับเองไหม
ป้าครับป้า
อ๋อป้าเป็นคนผสม
ลุงจะทำน้ำจิ้มอย่างเดียว
อ๋อลุงทำน้ำจิ้มอย่างเดียวนะครับ
ใช่ครับ
น้ำจิ้มที่ว่าเด็ดๆนี่
ผมเนี่ยเขาถามมาเยอะมากเลยปลาไข่เนี่ยลุงซื้อมาจากไหนครับ
จะทำบางหน่อยครับไม่ทำหนา
ไม่ทำ
แป้ง
เนี่ย
หนา
ไม่หนานะครับโอ้ยัง
เห็น
นี่นะ
ปลาเลย
เห็นตัวอยู่นะ
นี่นะให้เห็นตัวปลานะครับ
เนี่ยเห็นปลาเลยใช่ครับผม
นี่นะครับลงแล้วนะ นี่นะแบบโอ้ยสีนี้ไหนลุงโอ้โหชอบสีนี้สวยมาก นี่นะครับดูสีเหลืองทองเหลืองอลาม
เหลืองทองเหลืองทอง
สวัสดีครับปักหลัก Channel นะฮะปักหลัก Channel คลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันที่นี่เลยนะตลาด โต้รุ่งหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนี่นะแลนด์มาร์คของเราอยู่ที่นี่นะครับนี่เลยวันนี้มาอัปเดตร้านนี้ให้ดูกันนะครับ
ร้านเด็ดร้านเด็ดร้านเด็ด
ร้านเด็ดร้านเด็ดนะ
ร้านเด็ดโตลุง
ปลาไข่ทอด5 บาทนะครับตอนนี้ ไม่เหมือนก่อนแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า อัปเดตอะไรบ้างนะครับ นะแล้วก็อันนี้ผมเผยความลับให้ ทุกท่านที่มาชมเนี่ยนะครับได้รับทราบ ทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าคุยกับลุงบอกไม่มีกักคลิปนี้ไม่กักเลยนะจัดเต็มจัดเต็มนะครับ นะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับปักหลัก Channel เราก็เช่นเคยนะไม่ได้มา ตามลำพังนะครับนอกจากพี่หนุ่มเมืองชลแล้วนะครับก็ยังมียูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับที่มาร่วมสนับสนุนปักหลัก Channel นะครับที่ร่วมเดินทางมากับเราในวันนี้ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับยูโรคัสตาร์ดเค้กนะอิ่มอร่อยทุกที่ทุกเวลานะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไป ดูลุงเขาทอดกันเลยนะเขากำลังตั้งเตาอยู่นะครับไปเลยนะครับนี่นะครับร้านลุงกับป้าปลาไข่ทอดนะครับ5 บาทนะการันตีความอร่อยนะครับ นี่เลยนะโอ้ยนี่ อันนี้เหลือแค่นี้แล้วเหรอ อ๋อรอทอดโอ้ยตกใจนึกว่ามาเช้าวันนี้นึกว่าหมดแล้ว นะครับ ไปนี่ลุงเชิญได้เลยนะครับสั่งได้เลยนะ เนี่ยนู่นลุงกำลังทอดอยู่
เกือบ 5,000 ตัวแล้ว
นี่นะพี่หนุ่มกำลังสัมภาษณ์อยู่นะ
เนี่ยใช้วันเกือบ 5,000 ตัวแล้วนะ
แล้วดูน้ำมันดูน้ำมัน
น้ำมันนี่ใส่กริกนะ
นะครับ
โอ้ย
โอ้โหนี่น้ำมันอย่างดีนะครับ
มันเก่าเราไม่ใช้นะลุงนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ได้ยินว่าอัปเดตใหม่นะคือเท่าไหร่นะลุง
เกือบ 5,000 ตัวแล้วครับผม
อีกที
เกือบ 5,000 ตัวแล้วครับ
เกือบ 5,000 ตัวแล้วครับ
ก็ไม่พอขายครับต้องไปเอาที่บ้านมาเสริมอีก
โอ้ ไม่พอขาย ต้องเอาที่บ้านมาเสริม
ใช่ครับผม
วันละ 5,000 ตัวนะครับตั้งแต่
โอ้โหไม่ธรรมดานะ
วันนั้นยังคลิปก่อนนั้นยัง 3,000
2,000 กว่าตัว 2,000 กว่าตัว 3,000 ตัว
2,400 2,400
2,400
ตอนนั้น 2,400 ตอนนี้ไม่ไหวแล้วมันไม่ทัน
โอ้ ตามไม่ทันเพิ่มเป็นเท่าตัว
ใช่ครับผม
นี่นะของอร่อยนะครับ
เพราะมีลูกค้ามาสั่งมาจากกรุงเทพด้วย
อ๋อมีลูกค้าตามมาจากกรุงเทพด้วยโอ้ยไม่ธรรมดานะครับ
ใช่ครับ เขาจะโทรมาสั่งล่วงหน้าแล้วก็ต้องไปเอามาเสริมแล้วไม่งั้นไม่พอขาย
อ๋อ ไม่พอขายนะ
ใช่ครับผม
อันนี้ลุงขายทุกวันไหมครับที่นี่
ทุกวันครับ
ทุกวันนะครับ
ยกเว้นฝนตก
ยกเว้นฝนตก
เอาฝนตกไม่ขายเหรอ
<laughs> ฝนตกขายไม่ได้
ฮะ
ขายไม่ได้ทอดไม่ได้
ทอดไม่ได้แล้วไม่มีหลังคาตรงนี้
<laughs>
<laughs> ทอดได้แต่ไม่มีคนกิน
อ๋อลูกค้าไม่มาฝนตก
อ๋อ แล้วที่หน้าฝนหยุดนะครับ
ฝนหยุดขายได้ครับผม
ไม่แล้วหน้าฝนเนี่ย
โอ้หน้าฝนก็เต็นท์ไง
อ๋อมีเต็นท์
อ๋อมีเต็นท์
เต็นท์คุมตรงนี้แล้วตอน
นะเตรียมพร้อม
คุม
นี้ก็ผ้าใบออกมา
นะครับ
ขอให้มีคนเดินขายได้แน่ๆ
นะพ่อค้าแม่ค้านะก็ต้องสู้นะครับต้องสู้นะ
ครับผมต้องสู้ต้องสู้
ตอนนี้นะอัปเดตนะครับ 5,000 ตัวนะปลาไข่ทอดยังขึ้นราคาไหม
เหมือนเดิมครับ5 บาทเหมือนเดิม
5 บาทเหมือนเดิม
ราคาเดิมอีก
ไม่มีการขึ้นครับ
โอ้ไม่ขึ้นราคาด้วย
ตอนนี้ปลาโล 133แล้ว
ปลาขึ้นราคาเหรอ
โอ้ปลาขึ้นแต่
ใช่ ตอนนั้นซื้อ
น้ำมันก็ขึ้น
ที่มาชุดที่แล้วเนี่ย125เอง
ครับ
ตอนนี้ขึ้นอีกโลละ8 บาท
ขึ้นราคาปลาราคาขึ้นแต่ลุงไม่ขึ้น
ใช่ครับแต่ลุงไม่ขึ้น
เนี่ย
น้ำมันแพงลุงขายเท่าเดิม
ก็เหมือนเดิม
โอ้ยนี่
อะไรจะขนาดนั้น
เอาใจไปเลย
เน้น
นะครับ
ลูกค้านี่ลูกค้า
ลุงขายกำไรไหมเนี่ย5 บาทเนี่ย
นิดหน่อยก็เอาแล้ว
นิดหน่อยก็เอานะ
แต่ได้ข่าวส่งลูกเรียนจบ2 คนเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยไอปลาไข่เนี่ยนะ
ปลาไข่เนี่ยแหละ
โอ้ยส่งลูกเรียนจบ
เรียนจบอะไรลุง
ปริญญาเลยครับ
โอ
ปริญญานะครั้บ
ยเป็นไง
ตอนนี้มีงานทำนะครับเงินเดือน30,000 กว่า
โอ้ จากขายปลาไข่ทอดนะครับ
เลี้ยงลูกจนจบนะครับ
ตัวละ 5 บาท
ใช่ครับ
ส่งลูกเรียนจบเงินเดือนลูกเดือนละ30,000 กว่า
ครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะครับบอกแล้วแล้วก็เดี๋ยววันนี้ทางคุณลุงบอกว่า ใจดีมากเดี๋ยวเผยเคล็ดลับให้หมดทุกอย่างเลย นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีเคล็ดลับอะไรบ้างนะครับ อันนี้สุกแล้วนะครับ
แล้วครับผม
สุกแล้วจะเป็นประมาณนี้นะ
เหลืองทองเลย
แล้ว
โอ้โหเหลืองทอง
นะ
ทองเหลืองอร่ามโอ้ยน่าทานเลยนะครับ
ต้องรอพักหนึ่งหลักกรอบเลยครับ
กรอบเลยนะครับ
ตอนนี้ลูกค้ารอหน้าร้านแล้ว
ตอนนี้ลูกค้ารออยู่นะ
ไปดูลุง
มีมาสั่งเอาไว้ด้วยนะครับ
ใช่ครับสั่งแล้วเดี๋ยวเขามารับ
เดี๋ยวมาเอานะ นี่เสร็จแล้วนะครับ
ได้
นี่นะครับเทลงไปแล้วนะครับ
ได้แล้ว
นี่นะเดี๋ยวเขาดูนะหมดภายในพริบตาเพราะป้าใส่ไม่ยั้งนะครับ <laughs> นี่นะ สั่งได้เลยนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
สองลายสั่งไว้แบบ
นี่ให้ดูไข่ให้ดูไข่ ขอดูไข่โอ้ยไม่ไข่เราไม่ขายนะป้านะ
นี่อันนี้มีไข่ทุกตัวนะครับ นี่อันนี้ลุงกำลัง
กำลังเตรียมทอดครับเตรียมทอด
เตรียมทอดเพิ่มนะครับ
อันนี้คือของเตรียมมาแล้ว
อ๋ออันนี้เตรียมมาแล้วก็คือ
เตรียมมาแล้วครับผมคลุกแป้ง
คลุกแป้งแล้วก็มาคลุกเกล็ดขนมปังต่อที่ร้านนะครับ
เกล็ดขนมปังครับผมนี่ครับ นี่มันจะเป็นตัวอย่างนี้ปลาเนี่ย
มันฟังสูตรลุง
นี่อันนี้แป้งลุงผสมเองไหม
ป้าครับป้า
อ๋อป้าเป็นคนผสม
ลุงจะทำน้ำจิ้มอย่างเดียว
อ๋อลุงทำน้ำจิ้มอย่างเดียวนะครับ
ใช่ครับเพราะ
น้ำจิ้มที่ว่าเด็ดๆนี่ลุงทำเหรอ
ลุงทำครับผม
อ๋อ ที่เด็ดมาจากลุงนะ
ใช่
เออ
เพราะลุงชอบเป็นคนชอบทำกับข้าว
อ๋
อ๋อลุงชอบทำ
สรุปแล้ว
อ
กับข้าว
เลยชอบเข้าครัว
นะครับแล้ว
ก็เลยถนัดทางนี้
เดี๋ยวผมถามนิดนึงมี FC ผมเนี่ยเขาถามมาเยอะมากเลยปลาไข่เนี่ยลุงซื้อมาจากไหนครับ
ไปรับจากแมคโครครับผมเพราะมันเป็นปลานำเข้าต้อง แมคโครเขาเป็นตัวกลางครับ
อ๋อแมคโครเป็นตัวกลาง
FC เขาสับสนไงว่าลุงบอกว่าปลานำเข้าแต่
ใช่ครับผม ใช่ครับผมมันเป็นปลาญี่ปุ่น
พอมาอีกคลิปหนึ่งลุงบอกว่า มาจากแมคโครสรุปมันยังไงลุง
ใช่ครับผม มาจากแมคโครมาจากญี่ปุ่นครับผมมาจาก
มาจากญี่ปุ่นไปลง
แคนาดา
ญี่ปุ่นมาลงที่แมคโคร
กับนอร์เวย์ใช่
แล้วลุงก็ไปเอาที่แมคโครมา
ใช่ใช่
นี่นะตามนี้นะครับที่ถามกัน
นะครับ ตามนี้เลย
รับรองไม่สับสนครับผม
มานะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่นะครับลงแล้วนะ
FC ที่ถามมานะเราวันนี้เรามา หาคำตอบให้นะครับเพราะว่าผมก็ตอบไม่เป็นนะ
ก็คือปลาเนี่ยได้ สามารถหาซื้อได้ที่แมคโครนะถ้าเกิดใครจะสนใจนะครับ
ที่แมคโครครับผม สนใจไปซื้อได้เลยไปถามได้เลยว่าปลาไข่
บอกว่าปลาไข่ที่แมคโครนะครับ
ใช่ครับ เพราะแมคโครเป็นสื่อเป็นตัวกลาง
ครับแล้วแป้งอ่ะแป้งก็
แป้ง วัตถุดิบที่แมคโครหมดเลยครับผมแป้งน้ำมันเกล็ดขนมปัง
เดิ นที่เดียว
แมคโครหมดเลยใช่ครับเดินที่เดียวจบเลยม้วนเดียวเลยครับ
เดินที่เดียวจบหมดเลย ม้วนเดียวเลยนะครับ
เพราะแมคโครเขามีทุกอย่าง
แมคโครมีทุกอย่างนะครับก็ถ้าผู้ใหญ่แมคโครนะครับชมอยู่นะ ร้าน ลุงกับป้าปลาไข่ทอดนะครับลุงแกอุดหนุนแมคโครเนี่ยซื้อมาเป็นประจำเลย
20 ปีแล้วครับ
20 ปีแล้วนะครับ
20 ปีแล้วนะ
แล้วก็
ซื้อที่แมคโครนะ20
สนับสนุนปักหลัก Channel ได้นะ <laughs> นี่นะก็อันนี้เฉลยแล้วนะครับก็ ปลาไข่เนี่ยซื้อที่แมคโครนะครับแป้งวัตถุดิบทุกอย่างก็คือจบอยู่ที่แมคโครหมดเลย
ใช่จบที่แมคโคร พริก น้ำจิ้มอ่ะทำแมคโครหมดเลย
น้ำจิ้ม แมคโครหมดเลยน้ำจิ้มก็มาจากแมคโคร
น้ำมะนาว กับแมคโคร น้ำมันก็แมคโคร
แมคโคร
ทุกอย่างจบที่
นะครับ
จบที่แมคโคร
แมคโคร
จบที่แมคโครหมดเลย
ครับผม ซื้อทีเดียวกลับบ้านนอนเลย
<laughs> ไปครั้งเดียวนะ
ไปครั้งเดียวครับผม แล้วไปทุกวันลุงไปทุกวัน
ไปทุกวันด้วยนะครับ
ไปทุกวันทุกวันทุกเช้าเลย ไปทุกเช้า
ก็ถ้าผู้ใหญ่ดูอยู่นะครับปักหลัก Channel ยินดีนะครับ อันนี้ลุงใช้เวลาทอดนานไหม
ไม่เกิน3 นาทีครับ
ไม่เกิน3 นาที
3 นาทีก็สุกแล้ว
ไม่เกิน3นาทีนะครับ
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวเรามาจับเวลากันเห็นเลยนะตอนนี้นะครับนับจากเวลานี้ไปเลยนะครับ3นาที นะลุงบอกนะครับก็คือไม่เกินอยู่เลทประมาณนี้นะ
อยู่เลยก็ไม่เกินเต็มที่นะ4 นาทีอะ
เต็มที่นะครับ
เต็มที่เลยเพราะนี่มันใกล้สุกแล้วเนี่ยเรื่องละ
แป๊บเดียวเหลืองแล้วนะครับ
เหลืองทองแล้วนะ
ลูกค้ารออีกแล้ว
เอาหายไปไหนแล้ว
อ้าวหมดแล้ว
เดี๋ยวไปดู
เปิดแป๊บเดียว
เผลอไม่ได้เลยเผลอหมด นะแล้ว ร้านลุงกับป้าปลาไข่ทอดนะพิกัดนะครับตลาดโต้รุ่งหน้าศาลจังหวัดชลบุรี
หน้าศาลเลยครับหน้าศาลแขวงเลย
อยู่หน้าศาลแขวงเลยนะครับ นี่นะพิกัดสังเกตจุดนี้ไว้เลยนะครับนี่เลยมาอร่อยกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ
โอเค ได้แล้ว
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับผมเตรียมตักแล้ว
โอ้ยเร็วจัง
เบอร์โทรตามป้ายหน้าร้านเลยนะครับ
นี่นะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับ
6595700นะ
แล้วก็เดี๋ยวมีคนถามเบอร์โทรมาเยอะมากเดี๋ยวผมจะ
ขายหน้าร้านเลยครับ
ใส่ไว้ในคลิปด้วยแล้วก็ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ นี่นะแบบโอ้ยสีนี้ไหนลุงโอ้โหชอบสีนี้สวยมาก นี่นะครับ ดูสีเหลืองทองเหลืองอร่ามน่าทานมากทีเดียวนะครับ
เหลืองทองเหลืองทอง
แล้วกรอบด้วยแล้วกรอบด้วย
กรอบด้วยนะครับ
เน้นกรอบครับร้านนี้ต้องเน้นกรอบ
เน้นกรอบนะครับ
ปลาไข่ต้องกรอบถึงจะอร่อย
นะ
โอเค มาแล้วครับ
นี่ครับมาแล้วครับ โอ้โหนี่ น่าทานเลยนะครับมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะอัปเดตนะล่าสุดตอนนี้ 5,000 ตัวนะครับต่อวันนะต่อวัน
ไม่ไข่ป้าไม่ขายนะ
เน้นย้ำว่าต่อวันนะครับ ขาย5 บาทนะครับ
จะพ่อเยอะเหรอ
นี่ทอดไม่หยุด เพิ่งเอาลงเมื่อกี้
ผสมอีกแล้ว
ลุงเอาอีกแล้วเดี๋ยวไปดูกันชัดๆวิธีการผสม
อันนี้เทคนิคใครเทคนิคมันนะไปผสมกันเอาได้นะครับ
ใช่ครับ ของเรา จะทำบางหน่อยครับไม่ทำหนา
ไม่
อ๋อแป้ง
เนี่ย
ทำหนา
ไม่หนานะครับโอ้ยัง
เห็น
นี่นะ
ปลาเลยเนี่ย
เห็นตัวอยู่นะ
นี่นะให้เห็นตัวปลานะครับ
เห็นปลาเลยใช่ครับผม
นี่นะ
ถ้าหนาแล้วคุณลูกค้าจะเลี่ยนไป เนี่ยบางๆเงี้ยแล้ว
ถ้า
มันจะสุกง่าย
ครับถ้าแป้งหนาไปบางทีมันก็
แป้งหนาแล้วมันอมน้ำมันด้วยแล้วก็ลูกค้าจะเลี่ยนง่ายด้วย
อมน้ำมัน นะครับ
มันไม่อร่อยอ่ะ อย่างนี้ก็กรอบแล้วอยู่ที่เทคนิคเราทอด
นี่นะ อยู่ที่เทคนิคการทอดนะครับ
ใช่ครับผม
ก็เวลาประมาณในการทอดเนี่ยประมาณ3 นาที
ใช่ครับ
โดยประมาณนะครับ
ลูกค้ามาเยอะแล้วตกเย็นอย่างเงี้ยไม่งั้นไม่ทันหรอก
ลุงเขาบอกได้นะว่ามีแป้งอะไรมั่ง
มีแป้งกรอบครับแป้งทอดกรอบที่ทอดไก่เรานี่แหละ
แป้งทอดกรอบ
อ๋อ
แล้วก็เกล็ดขนมปังแล้วแต่เราจะชอบยี่ห้อไหน
นะครับ อ่า
อ่าฮะ
ถูกใจยี่ห้อไหนซื้อได้เลยเอามา
อ่าฮะ
อ่า
ผสมกันสองอย่างแค่นั้นเอง
อ่า
ผสมแค่สองอย่าง
ใช่แค่สองอย่างก็
นี่นะบอกสูตรจนหมดเปลือก
เป็นเงินเป็นทองแล้ว
ผสมแค่สองอย่างนะ
นี่นะใช้แป้ง 2 ชนิดนะครับ
ส่วนน้ำมันกันแล้วแต่จะชอบยี่ห้อไหนก็ทอดได้
ยี่ห้อไหนก็ทอดได้ใช่ไหม
ถ้าเราเห็นว่าทอดแล้วสวยก็โอเคแล้ว
แล้วลุงใช้ยี่ห้อไหนบอกนะป่ะลุง
ลุงใช้ประจำเลยคือโบนัสกับทับทิมครับ
โบนัสกับทับทิม
โบนัสกับทับทิมนะครับ
ใช่ครับผม
นะครับ
น้ำมันนะครับ
โบนัสจะมีที่แมคโครที่เดียวครับแต่ทับทิมมีทั่วไป เซเว่นก็มีทับทิม วันนี้ใช้16ลิตรครับ
น้ำมัน 16 ลิตร
กี่ลิตรนะ
16ครับผม
16 ลิตร
ลิตรละเดี๋ยวนะลิตรละขวด
ตอนนี้
16ขวด
ลิตรละ2ขวด ขวดหนึ่ง2ลิตร
อ้าวขวดหนึ่งอ๋อใช้ขวดใหญ่นะครับ
2ลิตรใช่วันนี้ใช้ 8ขวด16ลิตร
16ลิตรนะครับ
เนี่ยขวดจะเป็นง่ายไปขายได้เลย ว่าให้ดู
ดูน้ำมันให้ดูนะ
นี่นะครับ
นี่ครับน้ำมัน
นี่น้ำมันยี่ห้อตาทับทิม
ทับทิม 2ลิตรครับนี่สายใช้ 2ลิตร
อันนี้ขวดละ2ลิตรนะครับ
นี่ขวดสุดท้ายนะใช้ไปแล้ว14
ใช้ไปแล้ว14นะ
บางทีก็ชอบกันเขาดูเนี่ยดูในคลิปอ่ะเขาเห็นในกระทะเนี่ยเขาบอกโอ้โหน่ากินมาก
นี่นะน่ากินนะ
เพราะมันเหมือนว่า กรอบอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
กรอบอร่อย
มันสีเหลืองทองไงครับ
ที่ก็โทรมาเขาจะพูดแต่อย่างเงี้ย
ครับ
ลุงทำไมทอดยังไงเนี่ยทอดได้สวยจัง
นะ
ทอดได้น่ากินจังอะไรอย่างเงี้ยของเขาทอดทำไมไม่เห็นเหมือนกัน เขาไปทอดเองนะเขาบอกว่าไม่เหมือนเลยอ่ะ
เทคนิคเทคนิคเทคนิคอยู่ที่เทคนิคครับ
มันเละ ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นเทคนิคใครเทคนิค
ใช่
มันนะแต่ว่าลุงก็เผยมาแล้วนะว่าที่การทอดก็คือ3นาที
3 นาที
นะครับ
ใกล้แล้วครับประมาณ 1 นาทีก็สุกแล้วเนี่ย
นี่ อีกประมาณ1นาทีก็สุกแล้วนะครับสำหรับกระทะนี้นะ
1 นาทีก็เก็บได้แล้ว
ของคุณลุงนะกระทะหนึ่งก็ทอดอยู่ประมาณ3 นาทีนะครับ
ง่ายดีครับเพราะว่าหนึ่งปลามันจะได้ไม่ติดกัน แล้วมันจะลอยแบบ
ของใครของมันตัวใครตัวมันเลย
สวยอ่ะใช่ใช่ใช่
อืม
เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ติดกัน
อ๋อ
ถ้าไฟเรานิ่งปุ๊บปลามันก็ไม่แตกออก
อ๋อ
คือว่าเปิดมันเดือดน้ำมัน
ใช่ให้น้ำมันมันพุ่งอ่ะ
ตีปลาแตกกัน
ถ้าแรงได้ยิ่งดีครับมันทอดไก่อ่ะคล้ายกัน
คล้ายกันนะก็คือเน้นไฟแรงนะฮะ
ใช่ใช่
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับสุกแล้ว
กระทะหนึ่งนี่แป๊บเดียวเองนะ สีเหลืองทองเหมือนเดิม
ทุกกระทะจะมาอย่างนี้แหละครับ อยู่ประมาณนี้ แป๊บนึงก็กรอบอร่อย
กรอบอร่อยนะครับ นี่นะครับ
ยังไม่เคยชิมเนาะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยว
นี่นะครับ
อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวให้ชิม
นี่นะแบบโอ้โหนี่สีสัน แบบน่าทานมากนะครับบอกเลยนะฮะ นี่นะแล้วก็ ปลาไข่ทอดกรอบๆนะครับนี่เลยพอมาโดนน้ำจิ้มตัวนี้นะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะสูตรฝีมือของลุงเนี่ยนะครับโอ้โหมันเข้ากันนี่บอกไม่ถูกเลย นะครับมัน แบบแซ่บอร่อยเลยนะลงตัวนะครับ
เดี๋ยวกินโชยกินโชยจับกล้องให้
นี่นะครับนี่มีไข่ทุกตัวนะ
ไม่ไข่แล้วไม่ขาย
นี่กับน้ำจิ้มแบบ อ๋อน้ำจิ้มนี้แบบอ๋อมีแบบใส่ถ้วยให้เดินทานได้เลยนะมีน้ำจิ้มนี่นะชุดอย่างนี้ นะครับครบเซตครบเซตสั่งได้เลยนะครับ
หนูใส่น้ำจิ้มหรือแยก
อันนี้แยกน้ำจิ้มนะครับ นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับยูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับอิ่มอร่อยทุกที่ทุกเวลานะครับถ้ามียูโรนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณป้านะครับแล้วก็คุณลุงนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับ โอเคขอบคุณครับนี่ ใจดีแถมให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันนะโอเคก็คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โชคดีครับ
อันนี้ใส่น้ำจิ้มหรือแยก ไปชิมเลยทำไมอร่อยจริงลุงนะลุงคนทอด
<laughs>